สวัสดีครับ ช่องสดใสอินดี้ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถไถไอ้รถเกี่ยวข้าวครับ KUBOTA.DC 70ครับ เป็นแบบอุ้งครับ มาเบิ่งเลยครับ ไปแล้วครับ ลงไปแล้วครับ เริ่มทำการเกี่ยวแล้วครับ ไปแล้ว ขึ้นไปตั้งลำก่อนครับ <laughs> ตัวนี้เกือบ2 ไร่ได้อยู่ครับ ครับหน้ากันใหญ่ กว้างครับ เกี่ยวง่ายครับ อยู่ไกลจักหน่อยครับ หน้าไฮใหญ่ครับ เป็นKUBOTA.D70ครับ แบบ อุ้งครับ รถคันนี้ก็2 ปีครับ ยังใหม่ๆครับ คุณครับ อยู่ไกลๆคุณครับ เกี่ยวไปแล้วครับไฮหนึ่งครับ อันนี้ไร่ที่สองครับ อันนี้เป็นหน้าแรกของหมู่บ้านนะครับ เขาดอครับ พูนครับอยู่ไกลๆครับ หน้าเป็นธงใหญ่ครับ มาแล้วครับ เขางามอยู่ครับเบิ่งครับห่วงใหญ่ห่วงงามครับ มาแล้วครับ คนขับฝีมือครับ เพิ่นไปไล่เอาขอบก่อนครับ เรายังไปกลางเรื่อยๆมาแล้วครับ เข้ามาใกล้ๆแล้วครับ เบิ่งเพิ่นดีครับ รถไถ รถเกี่ยวKUBOTAครับ DC 70G ครับ ไปแล้วครับถอยต่างลำครับ มาแล้ว อันนี้ก็เป็นคลองน้ำครับต้องระวังครับ มาแล้ว รถเกี่ยว ไปแล้ว แต่เกี่ยวไปยังที่จนจะหมดแล้วครับ ไปแล้วครับ การเข้ามุมครับ เก็บมุมครับ ไปแล้วไปแล้ว ครับ กันโยมุมพุ่นนะครับ มาแล้ว เก็บมุมแล้วก็เกี่ยวเข่าแถวที่สองครับ แล่นเร็วครับKUBOTA รถเกี่ยวKUBOTAครับ อะไรก็หาง่ายครับ ศูนย์บริการก็หลายครับ ต้องKUBOTAครับ เกี่ยวไป เรื่อยๆครับ อันใดเขาบ่ถึงก็คนเกี่ยวเอาครับครับ มันใบใหม่ครับ ใส่คนเกี่ยวครับ มาแล้วครับ ครับ แดดออกแล้วครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับ เกี่ยวไปยังสี่แล้วครับจนหมดไล่หมดแล้วครับบัดนี้ เก็บคู่ได้แล้วนะครับ เก็บน้ำขางกระแท่หน้าได้แล้ว อาจสิสั่นจักหน่อยเด้อครับ บ่ได้เอาขากล้องมานำ กับเบิ่งเพลินดีแล้วครับรถเกี่ยวข้าวครับ ไปแล้วครับคุณครับ แล่นเร็วเลยครับ อันนี้หน้ากับมีน้ำ นะครับ ข้าวเดียวแล่นหอดคู่ ก็ตั้งลำมาอีกครับ นะครับ เกี่ยวมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับได้2แถวแล้วครับ แถวนี้เป็นแถวที่3แล้วครับ เบิ่งชัดๆครับ ม่วนเอาม่วนเอาแล้วครับ แต่จี้กับแม่นคนเกี่ยวครับคู่มือนี้เป็นรถเกี่ยวแล้วครับ เอาไปแถวที่3แล้วครับ เกี่ยวแล้วครับมีรถมาอัดเฟียงครับ เห็ดหน้ามีแต่ได้ครับได้ครับกันปุ๋ยบ่แพงครับ ไปแล้วครับ ครับ ก็ฝากติดตามช่องสดใสอินดี้น้ำเด้อครับ ช่องน้องไม่คนติดตามกับบ่ท่านหลายดอกครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว หน้า ข้างๆกันล่ะครับ อันนี้เป็นข้าวดอครับ จังใดกะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับ